บทนำเงาปริศนาของตึกเก่า มหาวิทยาลัยบูรพาภิรมย์ไม่ใช่แค่สถานที่เรียนธรรมดาสำหรับเด็กนักศึกษาต่างจังหวัด อย่างกร เด็กหนุ่มผู้เงียบขรึมและชื่นชอบการถ่ายรูป มิน สาวน้อยสดใสร่างเล็กผู้หลงไหลในนิยายสืบสวน และพบ หนุ่มนักกีฬาผู้รักความยุติธรรม ทั้งสามคนเป็นเพื่อนสนิทที่มักจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามค่ำคืน ที่พวกเขาชอบเดินเล่นสำรวจอาคารเก่าๆของมหาวิทยาลัย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือตึกเรียนโบราณหมายเลขเจ็ดที่เล่าลือกันว่าเป็นอาคารร้าง และมีเรื่องลี้ลับซ่อนอยู่มากมาย วันหนึ่ง ระหว่างที่กรกำลังยุ่งอยู่กับการตั้งขาตั้งกล้องเพื่อถ่ายภาพอาคารร้าง เขาก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติบริเวณหน้าต่างของชั้นสาม เขาขยายภาพในกล้องดูให้ชัดขึ้น แล้วก็พบว่ามันคือรอยเปื้อนสีแดงฉานขนาดใหญ่ และหลังจากที่พวกเขาตัดสินใจปีนเข้าไปดูใกล้ๆ หัวใจของทั้งสามก็แทบจะหยุดเต้น เมื่อพบว่ามันคือคราบเลือด และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือ ภาพวาดของนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่ถูกวาดด้วยสีเลือดบนพื้นห้อง พร้อมกับข้อความที่เขียนทิ้งไว้ว่า ขอคำพิพากษา ในวันถัดมา ข่าวการพบศพของจ๋า นักศึกษาปีสามผู้ที่หายตัวไปเมื่อสามวันก่อน ก็ได้สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วทั้งมหาวิทยาลัย เธอเสียชีวิตจากการถูกทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรง และถูกพบในสภาพเดียวกันกับภาพวาดที่พวกเขาเจอในตึกร้าง เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ พวกเขาก็ไม่ได้พบหลักฐานอื่นใดเพิ่มเติมเลย แม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสรุปคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมธรรมดา แต่ทั้งสามคนกลับรู้สึกว่ามันมีบางอย่างไม่ชอบมาพากล การพบภาพวาดปริศนา การเสียชีวิตของจ๋า รวมไปถึงความรู้สึกกดดันที่มองไม่เห็นบางอย่างทำให้พวกเขา ตัดสินใจที่จะเริ่มการสืบสวนด้วยตัวเอง โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่า นั่นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของความลับดำมืดที่ถูกซุกซ่อนไว้ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้